ชายผมไม่มาจริง
จะมาทำปอบ
ก็มาแบบมาอย่างเงี้ยเป็นผมไม่ใช่ผมไม่มานะเนี่ยถามจริงคุณไฮเป็นไงบ้างครับ
ชอบหรือว่าอะไร
ชอบมากเลย
ชอบหรืออะไร
โอ้ยนี่มากวาดลูกคอยายนี่ไปให้หมดเลย โอ้ย
ลูกคอล้นเหลือ
จินตลาลูกคอ9ชั้น98ชั้นนะยายเนี่ย โอ้โห เป็นเอกลักษณ์ประจำตัวเหมือนฟันกระทบกันก็ เฮ้ยชอบ
จินตลาพูนลาภเขาอย่างนี้หรือเปล่า
เขาไม่อย่างนี้อันนี้เหนือจินเหนือจิน เหนือฟ้ายังมีฟ้าเหนือ
จินตลาเหนือจินตลามีคำจัน
มีคำจัน ไม่แล้วมันเป็นการที่ฝึกยากมากเลยนะป๋าแบบเนี้ยมันเหมือนมีก้างปลาร้าติดคออยู่ เฮ้ยใช่อ่ะมันใช่อ่ะเฮ้ยเราชอบนายว่ะ
โอเค เราชอบนายว่ะเราชอบนายว่ะเราเก็บคำนี้ไว้พี่เอ็ดดี้ครับพี่เอ็ดดี้เป็นไง
เงินเห็น
เดี๋ยวพี่ถามเขาเขาไม่รู้หรอกมองนั่งมองแต่แดนเซอร์ฟังบ้างเปล่า
ฟังมองผ่าน
มองผ่าน
แต่ว่าหูฟังตามอง เสียงดีมากครับเหมือนที่คุณไฮบอกครับเสียง นักร้องทางฝั่งเกาะสีชังวันนี้นะครับถ้าหลับตานี่นึกถึงนักเจ้าของเพลงทุกคนเลย
ครับ
ถึงมึง
คือร้องได้ดีร้องได้ดี
ครับร้องได้ดีมากครับเสียงดีมาก
แล้วหลับตาทุกคนเลยไหม
มีพลังเหลือเฟือ
หลับตาทุกคนเลย
หลับตาทุกคนต้องหลับตาทุกคนครับ จะนึกถึงเจ้าของต้นตำรับเพลงเลย นะครับ
อย่างคุณคำจันทร์นี่ถ้าเปรียบเป็นนักฟุตบอลนี่ได้กับคนไหนฮะ
ลีลาพลิ้วเสียงลูกคอมีพลังอย่างนี้ ต่ำกว่าเมสซี่ไม่ได้เลยต้องเมสซี่คนเดียวครับ ต้องเมสซี่เลยครับ
ระดับเมสซี่เลยนักฟุตบอลแห่งปีเลย
ครับ
อย่างนั้นเลย
ชอบครับชอบ เก่งมากครับเก่งมาก
โอเคครับขอคุณตั๊กแล้วกันขอคุณตั๊กครับ
แหมไม่ได้เจอพี่คำจันนานเลยนะคะสวยขึ้นเป็นกองเลยนะคะ ฟันนี่คิดจะดัดมั้งเนี่ยฟันเนี่ย ก็เข้ารอบมาก็เยอะแล้วตังตึงก็ได้ไปเยอะแล้ว
ก็กะจะได้รอบนี้
รุ่นนี้ดัดไม่ทันแล้วตั๊กเอ้ยฟัน
นี่รุ่นนี้ดัดไม่ได้ต้องใช้ทุบเอา
นี่คุณนะเขาให้มาคอมเมนต์
ฟังแล้วเป็นไงบ้างฮะ
โอ้โหวันนี้ไม่ได้เจอนายก็คือว่าความสามารถนี่ยังสม่ำเสมอไม่มีลดลงไปเลยทีนี้เราก็เห็นใจว่าเกาะสีชังเนี่ยเป็นเกาะเล็กๆใช่ไหมคะทีนี้ทางเกาะอื่นเขาอยากจะร่วมโหวตให้ด้วยนะคะมีโหวตเข้ามาว่าเกาะกลางถนนเนี่ยเขาอยากจะร่วมโหวตด้วยได้ไหม
เกาะกลางถนน
ไอ้บ้าเกาะกลางถนนนี่มันเสาไฟฟ้าแล้ว
เราอยากจะบอกว่าอยู่ตรงเกาะไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นเกาะกลางถนนก็ร่วม
โหวตได้
เพราะว่าอยากจะบอกว่าตอนนี้คะแนนโหวตของเกาะสีชังหายใจมาลดต้นคอเกาะ
อยุธยา
อยุธยาแล้วนะฮะ
เพราะฉะนั้นเกาะไหนอยากจะโหวตก็โหวตได้
โหวตได้เลยนะฮะ
ผ่านพ้นไปนะครับคนสุดท้ายของอำเภอศรีชังแล้วนะครับ
ทำดีที่สุดแล้วแหละ
ทำดีที่สุดและทำดีมากด้วย
ครับครับ
ก็ต้องดูว่าคนสุดท้ายของอยุธยานะครับน้องจูน
น้องจูนนี่ตัวเซียนเขาเลยนะ
ขายหอยทอด
ฮะขายหอยทอดไม่เท่าไหร่ลีลาการเต้นนี่หอยกระจายเลยนะครับ
<laughs>
ผมหมายถึงว่าโทษผมหมายถึงว่าอย่างนี้เดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันตอนขายหอยทอดนี่ถ้าเต้นขนาดนี้นี่หอยทอดจะกระจายแหลกลานไปหมดเลย
ตอนเขา ผัด เนี่ยพูดแล้วก็ต้องมาคอยแก้ตัว
เฮ้ย
แต่ว่าต้องฟังน้องจูนในช่วงหน้าครับช่วงหน้ากลับมาฟังคนสุดท้ายของอำเภอพระนครศรีอยุธยาในกิ๊กดูสงครามเพลง
ครับ
มาถึงช่วงลุ้นโชคกับกาแฟเนเจอร์กิฟต์แจกของรางวัลรวมมูลค่าทั้งสิ้น 1,149,000 บาท ทุกสัปดาห์แจกทองคำมูลค่า 5,000 บาท 10 รางวัล มาลุ้นกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีเชิญเลยครับ ผู้โชคดีทั้ง 10 ท่านปรากฏชื่อขึ้นอยู่หน้าจอขณะนี้แล้วครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ สัปดาห์สุดท้ายแจกรางวัลมากมาย และรางวัลใหญ่ รถยนต์นิสสันมาร์ช1คัน กติกาง่ายๆนะครับ เพียงเขียนชื่อที่อยู่ พร้อมกับหมายเลขโทรศัพท์ให้ชัดเจน ลงบนฝากล่องด้านบน หรือซองผลิตภัณฑ์เนเจอร์กิฟต์ทุกชนิด ส่งมาที่ตู้บน1ปตสคลองจันทน์บางกะปิกรุงเทพ 10240 ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 มิถุนายนนี้ลุ้นโชคกับกาแฟเนเจอร์กิฟต์
สนับสนุนโดย เนเจอร์กิฟต์ ซอฟเฟลโลชั่นทากันยุง เทสโก้โลตัส แอทแทกอีซี่ สนับสนุนโดย เครื่องดื่มคาราบาวแดง
โอเคครับ มาสู่กิ๊กดู๋สงครามเพลงนะครับ ตอนนี้เป็นการแข่งขันกันระหว่างอ.เกาะสีชังนะครับพิมพ์ที่1แล้วก็
ครับ กับ ครับและที่สองพระนครศรีอยุธยาครับ
ส่งมา 4777222 นะครับ ตอนนี้คะแนนโหวตแล้วปิดเลยตรงนี้เลยดีกว่านะฮะ
อย่าเฮ้ยยังร้องไม่หมดนี่ยังไม่ได้ร้องเลยยังไม่
มันนำแล้วของผมนำแล้วปิดรีบปิดเลยนำ
ยัง เดี๋ยวดิ
ฮะ
ยังร้องไม่หมดเลยยังร้องไม่หมด
เอางั้นเหรอ
ปิดไม่ได้ปิดไม่ได้
เอางั้นเดี๋ยวตอนปิดเบรกนะฮะตอนสุดท้ายนะพอเข้าโฆษณาปั๊บปิดโหวตเลย
งั้นเบรกนี้ต้องยาวๆหน่อย
ปิดโหวตเลย ยาวเลยยาวเลยได้เลย
ให้ท่านผู้ชมได้ฟังครบ6คนก่อนแล้วท่านผู้ชมจะได้มั่นใจว่าจะเชียร์ทีมไหนกันดี
โอเคได้ น้องจูนเขาไหวหรือเปล่าจะเป็นหอบด้วย
ไหวเขาแกล้งทำเขาแกล้งทำแต่เขาแกล้งเหมือนมาก
นั่นไง ไหวนะ เชิญเชิญเชิญ
<laughs> มาดูคนสุดท้ายของอำเภอพระนครศรีอยุธยานะครับ ในรอบนี้คนสุดท้ายจะสามารถเลือกเพลงอะไรก็ได้อย่างไรก็ได้ที่ตัวเองคิดว่าดีที่สุดคราวที่แล้วร้องเพลงอะไรคะ
พี่จ๋าหนาวไหม
อ๋อหนาวไหมที่กรรมการบอกโอ้เสียงหนาวน่ากลัวมาก
ค่ะ
ของใครนะนั้น
พุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะ
พุ่มพวงดวงจันทร์นะครับแต่เป็นเพลงที่คนอาจจะไม่ค่อยคุ้นของคุณพุ่มพวง
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้เลือกเพลงอะไรครับ
อีแก้วปิ้งไก่ค่ะ
ของใครอ่ะ ของใครของใคร
ของใคร
ของแก้วมณีทรัพย์ค่ะ
โอ
อีแก้วปิ้งไก่ฝั่งนั้นมีทอดไก่
้
ฝั่งทีมนั้นเขามีทอดไก่เราปิ้งไก่
ของหนูปิ้งค่ะ
อีแก้วปิ้งไก่ของแก้วมณีทรัพย์ช้าหรือเร็วคะ
ค่ะ เพลงเร็วค่ะ
เป็นเพลงเร็วนะครับจะหารไปต่อสู้กับจินตลาภูลาภ ดูซิว่าจะเป็นอย่างไรคนสุดท้ายของพระนครศรีอยุธยาเชิญดนตรี
อีแก้วปิ้งไก่
หอมลืมใช่ขายอยู่แถวไหนเนี่ย
ท้ายวัดมะวึง ได้กินแล้วจะต้องถึง รสชาติเป็นหนึ่งหนึ่งในสยามผู้คนล้นหลาม ราคา ไม่แพงมาสิมาสิมาช่วยซื้อมาสิมาสิมาช่วยซื้อมาสิมาสิมาช่วยซื้อช่วยซื้อหน่อย อะใจนี้น้องอีทอาลุงคำปลาน้องจ่าพี่จอยช่วยซื้อไก่หน่อยนะอุดหนุนแก้วหน่อยตัวละร้อยไม่แพงหรอกพี่ อีแก้วปิ้งไก่
น้องฉันอาจจะกระรอย
ขายดิบขายดี ชื่อกระชันตอนนี้ แซ่บอีหลีไม่มีใครแซง อีแก้วมาแรง ไม่แพงด้วยเส ซื้อไม่ซื้อไม่นี่ไก่เลี้ยงซื้อไม่ทำไมยังไม่อันซื้อไม่ซื้อไม่นี่ไก่บ้านอันเนื้อมันอร่อยเอ้า ผ่านไปผ่านมาแถวนี้ช่วยซื้อบักซีช่วยหนูซื้อหน่อยอะอร่อยอร่อยอุดหนุนแก้วหน่อยตัวละร้อยไม่แพงหรอกพี่ ไม่แพงหรอกพี่
เอาขอบคุณน้องๆแดนเซอร์ด้วยนะจ๊ะ
ขอบคุณมากครับแดนเซอร์ทุกคนครับขอบคุณครับ
นี่ คุณดู
หิวไก่ไหมพี่อยากกินไก่ไหม
หิวไก่ไปเท่าไหร่ผมนึกถึงชัยเมืองสิงห์ไงไม่รู้ เมียพี่มีเชื้อ ชาวบ้านรู้หรือเปล่า
กัน
รักกันมา 8-9 ปี
แต่เสียงหวานเสียงหวานเสียงหวาน
เพลงเขาสนุกสนาน เสียงหวาน
ทางเพลงแบบนี้อีกคนหนึ่งที่คล้ายๆคือคุณฮายอภาพร ทางเพลงแบบนี้ต้องฟังคุณฮาย
โอ้โหจริงๆนั่งดูแล้วความจริตจัก้านเขาน่ารักมาก
จริตนี่หมายถึงอะไรฮะ
การแสดงออกการแสดง
ออกมา acting เขาพอดีไม่มากไม่น้อยจนเกินไปดูแล้วแบบเฮ้ยมืออาชีพนะเนี่ย
เทียบกับคนที่ร้องเชฟบ้าเป็นไง
อย่าไปเปรียบกับเขา อันนั้นเขาไปแล้วอันนั้นเขาไปแล้ว โอ้ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ทำออกมาแล้วมันไม่เวอร์จนเกินไป เพลงประมาณนี้หนูเต้นประมาณนี้เต้นแล้วไม่รบกวนเรื่องเสียงเขาเลย acting เขาออกมาจริตนะเนี่ย ชอบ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 
นอกจากขายหอยทอดแล้วคุณพ่อมีวงดนตรีใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
เขาก็เลยได้ร้องตั้งแต่
มินาล่ะฝึกตั้งแต่กี่ขวบลูก
ฝึกตั้งแต่ตอนอายุเท่านี้ค่ะ
นั่นหมาแล้วนั่นหมาแล้ว
คือตอนนอกจากร้องเพลงนี้เล่นตลกได้อีก
คือช่วงนั้นที่เริ่มหัดร้องเพลงในขาหลังยังไม่งอกเลยครับ
ไม่ใช่ลูกออส
พี่คะ
อะไรครับ
ตอนนั้นเข้ามาครั้งแรกเขาอยู่ทีมเดียวกับหนู
โอ้ยนี่พวกเดียวกัน
ตอนนี้ทิ้งกันละ ฟังคุณชมพูด้วยครับ
ชมพูชมพู
พี่นึกถึงชายเมืองสิงห์
ครับ
ผมนึกถึงหญิงเมืองกรุงเก่า
ห
ญิงงาม
เก่า
เดี๋ยว
ที่อยุธยา
ใครเฮ้ย
ใคร
หญิงเมืองกรุงเก่า
หญิงนี่ไง
ชายเมืองสิงห์นี่หญิงกรุงเก่า
โอ้ย
น้องก็ขอเพิ่มคำว่าหญิงงามเมืองกรุงเก่าได้ไหม
โอ้โหให้ฮะให้จัดให้
ขอบคุณค่ะ
สวยด้วยเมื่อกี้ยังแอบซุบซิบกันเลยบอกว่าเฮ้ยนี่มันอาชีพหรือเปล่าเนี่ย มีหน้ามีวงดนตรีด้วย ใช่ใช่
ทอดหอยค่ะ
ระวังพองนะฮะ ไม่
พี่คะ
อะไรครับพี่
เอ้า
เขาใส่ถุงมือเวลาน้ำมันกระเด็น
น้ำมันมันกระเด็นมาระวังมือพอง
Clean Food Good Taste นะคะ
โอเคดีก็ไม่มีอะไรต้องบอกอย่างนี้ครับไม่มีที่ติ
นี่ โอ้โหเอาแล้ว ไม่มีที่ติโอเค
ติอย่างเดียวผมมีครอบครัวแล้ว
เอาทางด้านคนไม่มีครอบครัวไปก่อน
ไม่มีครอบครัว
ไปเลย
นุ้ยเป็นไง
วันนี้พี่จูนน่ารักสดใสมาก คือ ชอบตั้งแต่อีหนาวไหมครั้งที่แล้วแล้วไง
หนาว
ใช่ไหมฮะแต่วันนี้มาน่ารักเลยอ่ะแล้วชอบ หนาวมา
เพลงพุ่มพวงนะคราวที่แล้วเพลงพุ่มพวง
แต่ครั้งนี้มาน่ารักสดใสแล้วเสียงพี่เขาใสอยู่แล้วแล้วชอบที่สุดตอนไก่
นี่ไปทำผมร้านเดียวกันป่ะผมอะ
อะไรไม่ว่านะสามีสุดหล่อเขาเชียร์สุดตัว นี่ไงพี่นี่ไงหล่อไหมล่ะ
นั่นสามีนั่นลูกสาวใช่ไหมลูกสาวกี่ขวบครับ
ขวบกับ3 เดือน
ลูกสาวขวบกับ3 เดือน
แต่หล่อ
ค่ะ
รถเตอร์พี่ชอบครับ
โอเคโอเคนะครับ
โอเคครับกรรมการตายแล้วกรรมการชอบทั้งคู่
แต่ผมบอกว่าตอนนี้กรรมการจะให้คะแนนเท่าไหร่ไม่รู้นะครับแต่ว่าคะแนนโหวตของเรานี่ตอนนี้
ใกล้เคียงกันมาก
ตามกันหลักสิบนะฮะ
ยังไง
ก็หลักสิบแล้วเหรอ กรรมการ
รีบโหวตนะคะพี่น้องชาวอยุธยานะคะทุกๆอำเภอนะคะ
ของคุณอะไร ทีอะไร
ทีสองสิ
ทีสองนะเกาะสีชังเกาะสีชังก็ทีหนึ่งนะฮะรีบโหวตเข้ามานะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะปิดโหวตแล้วครับพี่กิ๊กจะปิดแล้วครับตอนนี้ได้ฟังแล้วนะครับ
โหวตให้เข้ามาเลยนะครับ
ปิดตอนต้นเบรกหน้าได้ไหม
ไม่ได้
รวม
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วเดี๋ยว
จะปิดแล้วเหรอ
ผมของเราใช้เครื่องคิดใช้ลูกคิดด้วย โอเครอบนี้นะฮะผู้ชนะจะได้นะครับ 50,000 บาทจากมาม่านะฮะ
และเข้าไปชิง 500,000 บาทจาก
มาม่าเช่นเดียวกันนะฮะเพราะนั้นรีบโหวตเข้ามานะครับตรงนี้ 4 7 7 7 2 2 2 ครับที่1เกาะสีชังที่2อำเภอพระนครศรีอยุธยานะครับ
พี่จะบอกทำไมเพราะพี่จะปิดแล้วอ่ะ
และช่วงนี้ผมขออนุญาตปิดโหวต
ใจร้ายอ่ะบอกเสร็จแล้วก็ปิดเลย
เอาไม่ได้ก็นำอยู่ก็ต้องอย่างนี้เป็นธรรมดา
นำหรือเปล่าก่อนนำหรือเปล่า
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่แน่
เขาสายตาไม่ดี
เขาหยุดไปแล้วเขาหยุดไปแล้วไม่รู้ใครนำไม่รู้ใครนำแล้วนะครับตอนนี้นะครับช่วงหน้ากลับมานะครับดูคะแนนคนสุดท้ายเมื่อรวมแล้วแปลว่าเราจะได้รู้เลยว่าอยุธยาหรือเกาะสีชังเข้าไปชิงชนะเลิศ
โอเค
พักสักครู่เดียวครับช่วงหน้าครับ
สวัสดีครับพบกับเราสองคนนะครับกับเรื่องราวที่น่ารู้กับเรื่องราวที่น่าดูในช่วงยามาฮ่าพาไปดูและแน่นอนครับอากาศร้อนๆแบบนี้เราชวนออกกำลังกายกันเราอยู่ที่ชุมชนพุทธมณฑลสายหนึ่ง
วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมทางบ้านนั้นมารู้จักกับชมรม Sport Kite Thailand
Sport Kite Thailand ชมรมนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรครับพี่วรบครับ
ก็มีการมารวมกันแล้วก็พร้อมใจกันมาเล่นกัน
ว่าว Sport Kite นี่นะครับถ้าเทียบกับว่าวไทยทั่วไปมันแตกต่างกันยังไงครับ
Sport Kite เนี่ยมันเป็นกีฬามันมีการแข่งขันกันในต่างประเทศมีการแข่งขันกันนะครับแล้วก็การเล่นมันมีการเล่นเป็นทีมก็มีนะครับแล้วก็เล่นแบบลีลานะครับ
เราได้อะไรจากการรวมตัวแบบนี้ครับ
ก็ได้พบปะเพื่อนฝูงแล้วก็ได้มีการ ติดต่อสั่งของจากต่างประเทศเข้ามาเป็นชมรมแล้วก็สามารถที่จะจำหน่ายให้กับเพื่อนสมาชิกได้ในราคาที่ประหยัด
สามารถติดตามข้อมูลได้ที่ไหนบ้างครับถามพี่ท่านนี้บ้าง
ที่ www.sportkitethailand.com นะครับ แล้วเราก็จะไปที่เมืองทองธานีทุกวันอาทิตย์นะครับ3 โมงถึง6 โมงเย็นนะครับ
และสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับชุมชนไหนนะครับถ้าเกิดมีกิจกรรมดีๆแบบนี้อยากจะออกรายการของเราส่งกิจกรรมนั้นมาตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้นะครับกิจกรรมไหนได้